งั้นบอกสิว่าท่านเป็นใคร
ข้าคือเสียงของผู้หนึ่งที่ตะโกนในถิ่นกันดาร
เราพบพระเมสสิยาแล้ว
คำสอนของยอห์นถูกเขียนขึ้นสองช่วงอายุคน หลังจากพระเยซูถูกตรึงกางเขน มันถูกเขียนขึ้นในช่วงที่อาณาจักรโรมันยึดครองกรุงเยรูซาเล็ม แม้การตรึงกางเขนจะเป็นวิธีลงโทษที่ชาวโรมันมักถือใช้ แต่มันไม่ใช่วิธีที่ยอมรับโดยกฎหมายของยิว พระเยซูและสาวกของท่านยุคแรกเป็นชาวยิว คำสอนสะท้อนถึงช่วงแห่งการปกป้องแนวคิด และการต่อสู้ระหว่างการเริ่มต้นมีโบสถ์และศาสนสถานของชาวยิว ภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนออย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับบทคำสอนนั้น The Life of Jesus.
ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ พระวาทะอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ตั้งแต่ปฐมกาลพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า สรรพสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยทางพระองค์ ไม่มีสักสิ่งเดียวที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยทางพระองค์ พระวาทะทรงเป็นที่มาของชีวิตและชีวิตนี้ส่องสว่างสู่มนุษย์ ความสว่างสาดส่องไปยังความมืดมิด และความมืดมิดไม่ทำให้แสงจางไปพระเจ้าได้ส่งผู้นำสาร ชายนามว่ายอห์น เพื่อบอกกล่าวผู้คนถึงความสว่าง ให้ทุกคนได้ฟังข้อความและเชื่อ ตัวเขาเองไม่ใช่ความสว่าง เขามาเพื่อบอกถึงความสว่าง นี่คือความสว่างแท้จริง ความสว่างซึ่งมายังโลกและสาดส่องไปยังทุกคนพระองค์ทรงอยู่บนโลก และถึงแม้พระองค์จะทรงสร้างโลกนี้ แต่โลกกลับไม่รู้จักพระองค์ พระองค์เสด็จมายังดินแดนพระองค์แต่ผู้คนไม่ยอมรับพระองค์ ทว่าบางคนยอมรับพระองค์และเชื่อในตัวพระองค์พระองค์จึงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรแห่งพระเจ้า เขาไม่ได้เป็นบุตรพระเจ้าโดยวิธีธรรมชาติ หมายถึงบุตรที่เกิดจากพ่อที่เป็นมนุษย์ พระเจ้านั่นเอง เป็นพ่อพวกเขา พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เปี่ยมด้วยพระคุณและความจริงอยู่ร่วมกับเรา เราเห็นพระเกียรติสิริ พระเกียรติสิริที่พระองค์ได้รับจากการเป็นบุตรเดียวของพระเจ้า ยอห์นพูดถึงท่านไว้
นี่คือผู้ที่ข้า พูดถึงตอนข้าบอกว่าพระองค์ผู้เสด็จมาภายหลังข้า แต่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าข้า เพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนที่ข้าจะเกิด
ด้วยความบริบูรณ์แห่งพระคุณพระองค์ประทานพรแก่เราประทานพรให้เราครั้งแล้วครั้งเล่า พระเจ้ามอบบัญญัติแก่โมเสส แต่พระคุณและความจริง มาจากพระเยซูคริสต์ ไม่มีผู้ใดเคยเห็นพระเจ้า บุตรเพียงผู้เดียวที่เป็นดั่งเช่นพระเจ้าและอยู่เคียงข้างพระบิดา ทำให้เรารู้จักพระองค์ เจ้าหน้าที่ยิวในกรุงเยรูซาเล็มส่งนักบวชและคนเลวีมาหายอห์น
ท่านเป็นใคร
ยอห์นไม่ปฏิเสธที่จะตอบทั้งยังพูดเปิดเผยและชัดเจน
ข้าไม่ใช่พระคริสต์
เช่นนั้นท่านเป็นใคร
หรือท่านเป็นเอลียา
ไม่ไม่ใช่
หรือเป็นศาสดา
ไม่
งั้นบอกสิว่าท่านเป็นใคร
เราต้องได้คำตอบให้คนที่ส่งเรามา
บอกมาสิว่าท่านเป็นใคร
ยอห์นตอบด้วยคำของศาสดาอิสยาห์
ข้าคือเสียงของผู้หนึ่งที่ตะโกนในถิ่นกันดาร จงทำทางสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไป
ผู้ส่งสารที่ถูกส่งมาโดยฟาริสีจึงถามยอห์นว่า
ท่านไม่ใช่พระคริสต์ ไม่ใช่เอลียาหรือศาสดาเหตุใดท่านทำบัพติศมา
ข้าทำบัพติศมาด้วยน้ำ แต่ในพวกท่านมีผู้หนึ่งที่ท่านยังไม่รู้ พระองค์ผู้เสด็จมาภายหลังข้า แต่ข้ายังไม่คู่ควร แม้จะคลายสายรัดฉลองพระบาทพระองค์
ทั้งหมดเกิดขึ้นในเบธานีทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนที่ยอห์นกำลังให้บัพติศมา วันต่อมายอห์นเห็นพระเยซูเสด็จมาหาเขา
นั่น พระเมสสโปดกพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไป เป็นผู้ที่ข้าพูดถึงตอนข้าบอกพระองค์ผู้เสด็จมาภายหลังข้า แต่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าเพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนที่ข้าจะเกิด ข้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าทำบัพติศมาด้วยน้ำเพื่อให้พระองค์เป็นที่ประจักษ์ต่อคนอิสราเอล
และยอห์นผู้เป็นพยานกล่าวไว้
ข้าเห็นวิญญาณลงมาจากสวรรค์ดุจพิราบและสถิตกับพระองค์ ข้ายังไม่รู้เลยว่าพระองค์เป็นผู้นั้นแต่พระเจ้า ทรงข้าทำบัพติศมาด้วยน้ำกล่าวว่าเจ้าจะเห็นพระวิญญาณลอยมาสถิตกับชายผู้หนึ่ง เขาคือผู้เดียวที่ทำบัพติศมาด้วยวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าได้เห็นแล้ว และข้าขอเป็นพยาน ว่าผู้นี้คือบุตรของพระเจ้า
วันรุ่งขึ้น ยอห์นกำลังยืนอยู่กับสองสาวกของเขา เมื่อเขาเห็นพระเยซูเสด็จผ่านไป
พระเมสสโปดกของพระเจ้า
เมื่อสาวกทั้งสองได้ยินเช่นนั้น จึงติดตามพระเยซูไป พระเยซูทรงหันมาเห็นว่าพวกเขาตามมา
ท่านต้องการสิ่งใด
เออเออท่านพักที่ไหน
ท่านพักที่ไหนอะ
รับบี
รับบี
คำนี้หมายความว่าอาจารย์
มาเถิด แล้วท่านจะเห็น
ในตอนนั้นเป็นเวลาสี่โมงเย็น ทั้งสองไปกับท่านและเห็นที่ประทับท่าน และใช้เวลาที่เหลือวันนั้นกับท่าน หนึ่งในนั้นคืออันดรูน้องชายซีโมนเปโตร และเมื่อเขาเจอพี่ชายซีโมน
เราพบพระเมสสิยาแล้ว
คำนี้หมายถึงพระคริสต์
วันนี้มา เร็ว
เขาพาซีโมนไปหาพระเยซู พระเยซูทอดพระเนตรเขา
ท่านคือซีโมนบุตรของยอห์น แต่จะถูกเรียกว่าเคฟาส
นั่นเหมือนคำว่าเปโตรที่แปลว่าก้อนหิน วันต่อมาพระเยซูตัดสินพระทัยไปแคว้นกาลิลี พระองค์ทรงพบฟิลิป และตรัสกับเขา
มากับข้า
ฟิลิปมาจากเบธไซดาเมืองที่อันดรูและเปโตรอยู่ ฟิลิปพบนาธานาเอล
ข้าพบผู้ที่โมเสสเขียนถึงในพระบัญญัติแล้ว ที่ศาสดาอื่นเขียนถึงด้วย คือพระเยซูบุตรของโยเซฟจากนาซาเรต
มีสิ่งดีจากนาซาเรตด้วยหรือ
เจ้าต้องไปดู
เมื่อพระเยซูทรงเห็นนาธานาเอลมาหาท่าน ท่านตรัสกับเขา นี่คือชาวอิสราเอลแท้
ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมในตัวเขา
รู้จักข้าได้ยังไง
ข้าเห็นท่านใต้ต้นมะเดื่อก่อนฟิลิปไปเรียกท่าน
อาจารย์ พระองค์เป็นบุตรพระเจ้า กษัตริย์แห่งอิสราเอล
ท่านเชื่อเพราะข้าบอกว่าเห็นท่านใต้ต้นมะเดื่องั้นเหรอ ท่านจะเห็นสิ่งยิ่งใหญ่กว่านั้น ข้ากำลังพูดความจริง ท่านจะเห็นสวรรค์เปิด เห็นเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นลงเหนือบุตรมนุษย์ เราข้องเกี่ยวด้วยเหตุใด ยังไม่ใช่เวลาของข้า ทำลายวิหารนี้ แล้วในสามวันข้าจะสร้างขึ้นใหม่
วิหารนี้ใช้เวลาสร้างนานถึงสี่สิบหกปีนะ